วันนี้ผมอยู่กับมันเกมไมน์คราฟนะครับ จะจะจะมาครับ ต้องรอนะครับ ต้องรอนะครับ รอรอนิดหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ ดูผมนะบอกผมเป็น Cartoon Cat นะครับ ผมเป็น Cartoon Cat การ์ตูนมังงะ เรื่องมังงะนะครับ ผมต้องสั่งต้อง สั่งกิว วี อี อย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ command block นะครับผมจะเสก command block เหมือน command block เลยนะครับ คอมประมาณนะฮะ ตลกจริงๆนะครับ ผมต้องเอา ทุกคนรู้ครับให้ทายให้ทายครับว่าผมจะทำอะไร สร้างตัวอะไร ก็เป็นเป็นปลาหมึกยักษ์ นะครับเป็นปลาหมึกยักษ์ รับรองว่าได้ หนึ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เชื่อก็ดูนะครับ ว่าผมจะ ทำอะไรกับไอ้เชื่อกับนี้นะครับ จะ ก็คือผมจะจะเอานี่หยอดใส่ง่ายหยอดใส่หยอดใส่มันนะครับ หยอดใส่มัน มันจะไม่เอาใส่ผมมันงำมันมันเป็นอะไรกันนะครับ นี่ครับทุกคนนะครับนี่ไงมันได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ไงดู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  นี่ มันเจ๋งกว่าตัวไหนนะครับ ทุกคนงงไหมครับ งงหรือไม่งงนะครับ ทำตามผมได้เลยนะครับ ฆ่ามันฆ่ามันเออฆ่ามันฆ่ามันตัวน้อย ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่าทุกตัวเลยที่ขวางหน้า และไอตัวน้อยแก เออไม่ต้องแกไม่ต้องแกหรอก เราจะให้แกทำอะไรดี โดนจะทำอะไร เขาบอกอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย อะไรเนี่ย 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 Enderman เอ้ย Enderman แบบอะไรนั่นนะ โอ้ครับผมผมผมเห็นมัน กำลังกำเนิดนะครับกำลังกำเนิดเจ๋งมากเลยครับได้เจ๋งมากกำเนิดได้เจ๋งมากเลย ปึ้ง น่าไอ้ แกนี่แกมันน่ารักมากเลย แต่ว่าฉันฉันทำแกเพราะว่าฉันมันไส้แกนะ เออ อืมอืม อืมอืม นี่มันทำไมตีไม่โดนเลยนะ บล็อกก็โคตรเล็กเลยบล็อกที่มัน มันตายยากจริงๆนะคะทำไมมือพันมันถึงตายยากมาก มันตายยากจริงเลยอะทุกคน มันตายยากอะ แบบเนี้ย ผมว่ามันตายไม่ยากหรอกมั้ง เพราะว่าเพื่อนผมทำ ตามตาย ไม่เห็นจะยากครับ ไปลองทำดูนะครับแบบนี้ นี่ก็แบบนี้โอเคได้ดาบแบบนี้ โอเคได้ดาบแบบนี้ได้ไปลองดูนะครับ วีมันเลือดเต็มได้ไงนะครับ เอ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  เอ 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 ก็เลยเต็มท้าย โคตรบ้าเลยว่ะทำไมผมไม่ได้เลย โง่เอ้ยโง่ไม่ได้ ให้เลย โง่นี้ พอกันพอกัน ผมจะเอานี่ไปทำ wither storm มัน เอาหายไปไหนเนี่ยหายไปไหนแล้วนี่ อุ้ยตัวใหญ่แล้วเหรอนี้ครับ ตัวใหญ่แล้วเหรอ นี่แกแกมันเหมือนปลาหมึกย่างมากเลยทุกคนดูครับ ดูดิมันเหมือนปลาหมึกย่างมากเลย เหมือนปลาหมึกย่างมากเลยทุกคนดูดูดูมันเหมือนปลาหมึกย่างมาก นี่เอาเอาปลาหมึกตัวนี้ไปย่างได้ไหมเนี่ย เอาปลาหมึกตัวย่างตัวนี้ไปย่างได้ไหมเนี่ยไปย่างไหมขอเอาไปย่างหน่อยได้ไหมหนู ฆ่ามันจะฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหมันทำดินเป็นหลุมเลยก็ไม่รู้ หลุมแบบเรียบทับคิว เออมันจะฟัก เดี๋ยว โอเคทับคิวพี ดูดิโอ้โหมันโคตรใหญ่นะครับมันจะระเบิด มันโคตรใหญ่โคตรใหญ่โคตรเลยครับดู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  โอ้ย แต่แต่โหมันทำพื้นเรียบมากมากโคตรเลยนะครับทำพื้นเรียบมากเลย ไม่รู้มันทำไมทำพื้นเรียบโคตรขนาดนี้ ได้ตัวหนึ่งก็ได้นะครับ คนที่ทำผมงงนะครับพวกคุณจะงง ทุกคนเลยนะครับ นี่แก แกเป็น Wither Storm แล้วนะ นอกจากนี้แกก็ยังกลายเป็น Wither Wither Storm แบบอะไรก็ไม่รู้โคตรตลก โคตรตัวเล็กโคตรผอมเลยครับ ตัวนี้มันเป็น Wither แบบ อย่าไปฉันจะฆ่าแกให้หมดสิ้นนะครับ จะฆ่าให้หมดสิ้น คิวแล้วนะครับ คิวผมฆ่ามัน อีอย่างไรครับ งาน โอ้โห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  ขามาให้ที่หวังเลยครับ ซัมมอน Wither Storm ไม่ ครับ สตอรี่โหมด อืม ผมจะเอิม จะฆ่าจะให้ตัว Wither Storm ตัวนี้กลายเป็น Wither Storm แบบโคตรโคตรเจ๋งนะครับ โอเค เหมือนว่าผมต้องเอาเอาเอา เอานี่ button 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 เอา button นะครับ button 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 มา ของแกพร้อมเป็นยัง เอา ผู้คนผมงงมากเลยนะครับทำไมมันไม่ได้ ผมไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ไม่รู้เลยนะครับผมไม่เคยทำ อะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ เมื่อก่อนผมก็พุ่งหลอด มาครั้งนี้มา นี่แน่ แกนะ แกต้องงับด้วย งับเพื่ออะไรแกแกงับเพื่อ แกเพื่ออะไรนะ แกงับเพื่ออะไรแกงับเพื่ออะไร แกแกงับเพื่ออะไร ฮะแก ผมดูนะครับ จะทำมันให้ตายครับมันน่าบ้ามากเลยนะครับ มัน เด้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  ตายเลยตายเลยตายเลย ใจใจใจ ได้ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง
ลง
เก้า
ใครเอาขนมเข้ามากิน
เก้า เก้า
อาบน้ำแล้วเหรอ
ใช่
ก่อนนอน ก่อนนอนเร็ว
บาย
ใส่กางเกงขายาว